สามแต้ม
เออ
ฝีมือ เชฟนุ่มเนาะเจ้าเนาะ
เสียบหนุ่มเสียบหนุ่ม
แห่งบ้านสายทอง
จักหน้อย
ก็เป็นเมนูผัดเผ็ดกบครับ
อืม ก็ค่อยผัดเคียงผัดหยัง
อืมกะเพราลงไป เนี่ยเอา ตักเข้าไป ขัวกบด้วยครับบัดนี้ อืมเอาลองกินดู
เกลี่ยเลยนี่ คลุกๆหน่อยนะ
อืม อ่ะกินโชว์เลย มันเป็นไร
อร่อยมาก
อะไรวะ ครับผมสวัสดีครับ เอฟ ซี ถึงหน้าวีดีโอครับ อ่ามื้อนี้มาคือเก่าครับพี่น้อง บรรยากาศทุ่งนาครับพาพี่พาน้องมาหาอยู่หากินครับ มาทำการใส่กบครับ นี่ครับ ก็ บ่ได้มาคนเดียวพี่น้องเป็นวันหยุดวันเฮ็ดงานครับ ก็มีน้องมานำคือเก่าครับนี่ก็เป็นกล้วยนะครับ
ครับสวัสดีครับ
เออนะครับวันนี้กล้วยวันนี้ไปไหนวันนี้
วันนี้หากบครับ
หากบกล้วยใส่เป็นไหม
ยังไม่เคยเลยลองเลยครับ
เออไม่เคยลองเนาะกล้วย หากินน้ำกันตลอดครับเดี๋ยวสิไปเบิ่งอุปกรณ์ในกล้วยเรา โชว์เงียบให้ เอฟ ซี เขาเบิ่งได้นะครับ
นี่ครับนี่ครับ
อันนี้เฮ็ดเองครับพี่น้องทดสอบทำการ เฮ็ดเบิ่งว่าเป็นจังไดครับนี่ ทั้งหมดก็ หลายหลังครับ มื้อนี้สิทดลองใส่ นะครับเดี๋ยวใส่กล้วย น้องกล้วยเขาใส่ให้เบิ่งนำครับเดี๋ยวจะพามาเบิ่งเหยื่อครับพี่น้องมื้อนี้ นี่ครับเหยื่อเป็นปลาสับครับพี่น้อง ครับปลาสับ เป็นปลา เข็งครับ สับแบบสดๆนี่ครับ ข้าวๆจากน้อยก็สิเฮ็ดให้มัน กินแห้งเนาะพี่น้องนี่ครับ พี่น้องครับห้อยกระเจ้าใส่เงียบครับ นี่ครับ ห้อยกบมีอยู่นะครับสังเกตดีๆที่เป็น ห้อยกบยางพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ เป็นลักษณะเป็น เรียนมาลำหล่องของ ปลาเขาครับนี่ปลาห้อยหนูเหรอครับกบค่อนข้างที่จะ น่าจะมีตัวครับเนี่ย มันดีๆพี่น้องนี่ครับ ห้อยกบครับ เดี๋ยวเขาจิมาทดลองสาวน้อยตกน้ำของเขาครับ นี่ครับว่าเป็นยังไงนะครับ นี่น้องกล้วยเหมือนเดิมครับน้องกล้วยการ ใส่
สูตรใหม่
สูตรใหม่เนาะสูตรทดลองนะครับ
ลอง ทดลอง
ใส่ขีดขีดเก้าเขาใส่ที่เดิมเขาเลย
เปลี่ยนเลย
โอเคเลยต้องลองดูครับว่าเป็นไงครับเดี๋ยวเขาจะลองใส่ตรงนี้เลยครับเพราะว่า หมองเขาเจ้าใส่แล้วเขาโกยจังน้อยครับ มันก็เสียจังน้อยครับโกย ครับก็เอาเหยื่อ ปลาเข็งครับ นี่ครับปลาเข็งมัดใส่ไว้กับลวดครับ มัดไว้บ่ให้เหยื่อมันตกครับพี่น้อง นะครับ จากนั้นก็เอาเหยื่อปลาสับครับ ใส่นี่ครับ ครับ สำหรับ สาวน้อยตกน้ำครับพี่น้อง ก็จะใช้ประมาณนี้ครับเนี่ยก็ต้องมัดไว้เพื่อเวลามันลงมาแบบนี้ครับ นี่ครับ ตกลงไปข้างล่างหมดครับ บรรยากาศเขาเขียวๆตอนค่ำๆครับพี่น้อง ออกง่วงแล้วครับ กำลังจะ แก่แล้วครับนี่ครับบรรยากาศ ตะเวนกำลังตกดินครับเนี่ยหนึ่งแต้มตัวบักใหญ่ครับดูไหนกล้วยดูด้านข้างหน่อย โอ้โห อันนี้ฟันเอาครับกบ หมอบอยู่ข้าง ทางน้ำไหลครับ เนี่ยต้นกล้วยให้ยกขึ้นหน่อย ใส่โลไหม
แม่ตัวนี้ตัวเมียครับ
เออตรงนี้โอเคโอเคโอเค เดี๋ยวจะให้เบิ่งบรรยากาศน้ำขึ้นพี่น้องขอดังไฟจักหน่อยครับ
อ๋อยำเหยื่อต่อเป็นเหยื่อ กบ
บ่ได้สิพาไปไต่เขียดขี่มอเตอร์ไซค์ไต่เขาเดี๋ยว เราเนี่ยขอบกัน
อุ้ยทำไมกัน
อย่างหมูครับ
มีเนียมแลครับเกรียมเกียมกำลังดี
มีอะไรนะ
มีเนียมแล
คืออะไร
ของที่เด็ดที่สุด
อ๋อ
เป็นหมูตัวเมียอายุสิบแปดปี
โอเค อย่างหมูบรรยากาศตรงหน้าครับพี่น้องนี่นี่นี่กำลังจะสุก เนี่ยครับ ย่างหมูเราเราก็จะมีย่างอะไรกล้วย
ยังกบครับ
ย่างกบ
นี่ครับ
ไหนกบมาดูหน่อยดิ
มันคัดมาได้ครับ
นี่
โอ้ย
ปลาไหลตัวหนึ่ง
ติดเลยเนี่ย
ครับมีย่างกบกบใหญ่ครับ
ใหญ่นี่ไม่ใช่เลยเลย
อืมเงียบมาท่านนิยามนะครับพี่น้องเงียบสิยามมืออื่นเศร้าครับยามคืนเท่าบ่ไปยามครับ เราต้องรอบบังฝนมืออื่นเศร้า อุปกรณ์เพียบพร้อมครับ ต่อไปจะย่างกบแล้วครับบัดนี้ นี่ครับ
ตอนนี้ประมาณสามโลแล้ว
<laughs> พูดไป กบยางมันเลยครับพี่น้องเดี๋ยวจักน้อยมันก็จะมันกว่านี้ครับหลังจากที่เข้าหน้าหนาว
เนี่ย
กบใหญ่ครับ
ปลาไหลเนี่ย
ปลาไหลตัวนึง ปลาไหลปั้นเอาน้ำขางสระเนี่ยนะครับ
ลื่นมาก มันจะไหลไหมเนี่ยพี่
ปลาไหล อืมครับ ปิ้งกบครับพี่น้องครับ แก้ว ปักนาวครับสมๆแซ่บๆแต่จะให้กล้วยสีให้เบิ้งเอ้ากล้วยโชว์
ยังเด็ดเลยครับ
ร้อนไหมแต่เราดูเอา ตัวผมใหญ่ด้วยนะครับเนี่ยกบ
อือหือน่องนะ
อืมเหมือนน้องปูเลย
เปียะเลยเลยนี่ อืมร้อน
กบ หน้าครับ
กระดูกอ่ะ
อืม
เนื้อล้วนๆเลยครับนี่
อืมเอาลองกินดู
เปียะเลยนี่ คลุกๆหน่อยนะ
อืม อ่ะกินโชว์เลย <laughs> มันเป็นไร
อร่อยมาก
อะไร โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปยามอีกเนาะพรุ่งนี้กบ
จัดไปครับ
หลายหลังครับประมาณสัก ยี่สิบได้นะครับสำหรับแงบดักกบ เดี๋ยวจะให้กล้วยยามผมจะทายมือเนาะ
จัดไปเลย
วันนี้กินเสร็จเราพักผ่อนนะกล้วยเนาะ
ครับผม
อืมตอนนี้ก็ สามสี่ทุ่มแล้วครับ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันมื้ออื่นครับ ครับผมสวัสดีตอนเช้าครับ ตอนนี้พ่อน้องมายามกบยามเงียบครับ นะครับก็หลังจากที่ใส่ไว้หมู่บ้านครับบรรยากาศตอนเช้าหมอกหลายครับเมื่อคืน นะครับตรงหน้า นะครับ มา เหมือนกันครับ เหมือนเดิมครับ พัดกล้วยกล้วยเฮ้าไอ้กล้วยเมื่อคืน
หลับสบายดีครับ
นอนหลับดีวะ
<laughs> ดีครับ
ตาบวมขนาดนี้
ตาบวมเลยครับ
เออ แล้วก็จะพาดู เงียบเบื้องหยังครับสำหรับบรรยากาศมื้อนี้ครับพี่น้องนี่ เดี๋ยวจะพาให้กล้วยยามเบิ่งครับเป็นรุ่นน้ำกันครับ มีตัวบ้างไหม
ว่างเปล่า
ฮะ ว่างเปล่า
เป้าสะอาด
<laughs>
เนี่ยของแท้ครับ
หลังนี้มีเตรียมครับ เขียดได้กบปะเนี่ยเขียดเนาะ
อืม
ตัวน้อยเกิน นะครับ อ่ะพี่น้องสองแต้มครับ หลังหนึ่งก็อยู่นี่ใกล้กันนี่ครับบรรยากาศตอนเช้าๆครับ เป็นหลุดน้ำกันนี่ครับมาท่านนี่เบิร์ดครับ โอ้ถุงมาใหญ่ไหมก้อยเอาถุงไว้ใส่อะไรเนี่ย
ก็สะอาด
วันนี้มีแต้มไหม เป็นเงียบๆเลย
มาโอ้
โอ้โอ้หลายตัวครับหลังนี่ เนี่ยปั๊บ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 สามแต้มเนาะ
เปียะ
ไปสวยไป อืม
อันนี้มีแค่ไหนวะ มีแค่ผูก
อืม มีเชือก อืมครับ ว่ามันถือว่ามัน
อันนี้ครับ
อืมครับ ไปครับ
รอยสไลด์นี่มีอยู่
อืมพันกล้วยบอกว่ามีรอยสไลด์อะไรสไลด์ ไหน รอยกบเปล่า
ไม่ใช่
อ่ะลองดูเปิดดู
ว้าว
กบปะ
โอ้ยครับ
มี มีกบไหม ไม่มี
งูใหญ่
มีงูครับ
งูอะไรวะนี่
งูป่า ไซโลไซโล
เขาออกไงอะ
ออกไงครับงู งูป่าเป็นหนองูกินปลาครับ หน้าบัดเสียว เดี๋ยวขอเคลียร์นะครับ ติดตามกันต่อครับ บรรยากาศตรงหน้าเขากำลังเขียวนะครับเขาทั้งโคราชครับเนี่ย อีกประมาณจาก สองอาทิตย์ครับบ่เกินนี้เจ้าก็จะมาเกี่ยวครับ
นะ
บ่เกินกลางเดือนหน้าครับ เดี๋ยวลุ้นมึงดังนี้ไปก็ลงไปดูมีตัวป่ะ
นี่กระโดดจุ๊บจับจุ๊บจับ อืมสามแต้มครับ
นะยกมาดูเลย
เจ๋งเลย
มาไหม
ครับ
สามแต้ม
แต้ม
ไหนมาดูใกล้ๆให้ พี่น้องเขาเบิ่งนะ กบกำลังงามๆครับ ก็ไม่ใหญ่ไม่เล็กเท่าไหร่เนาะ
กำลังกิน
อืม ตัวกบก็ไม่ได้ใหญ่ไม่ได้เล็กครับ รุ่นยำตั้งกระดูกครับพี่น้อง บรรยากาศครับ ไปครับหลังต่อไปครับ หลังนึงครับ กระเจ้ามี เปิดเพลงเปิดเพลงเป็นงานครับทั้งพูน เสียงอาจจะดังจักหน่อยครับ
สามแต้มสี่แต้ม
สี่แต้ม ไหนชมเลยโอ้โห ใส่สวยใส่สวย กับกบ มันหมานมันหมานครับ ไป ไป หลังต่อไปกลับห้องไปไปไปเบิ่งกัน มีตัวป่ะ
โอ้โห
ไหน กบน้อยสามตัว
อันนี้เป็นอะไรตายอ่ะ
อืม
เป็นอะไรตายวะ
นี่ไม่ตายนะ นอนเล่นป่ะ นะไม่ตาย ครับ อยู่นี่ สามหลังครับพี่น้องสาวน้อยตกน้ำหลังหนึ่งแล้วก็ เงียบกบสองหลังครับ
แต่น้ำตกน้ำน่าจะได้
สาวน้อยตกน้ำ
พี่ว่าได้ไหม
อืมเป็นเหมือนมีห้อยกบ เหมือนเป็นรอยกบมานะกล้วยเนี่ย เนี่ยเหมือนห้อยกบเหยียบครับ
มันกระโดดกลับไปได้
ได้เหรอ อืม มันมีห้อยกบพับนี่ นี่ต้องรอยกบมาเลยกล้วยเนี่ย ไม่ขึ้นเหรอ
มันก็โดดลงไปมันขึ้นได้เลยผมว่า หนังยางมันละ
อืม ไปครับพี่น้องยามกันต่อครับ สำหรับ การยามกบของเรา ตะเสาจันสวยครับ <laughs> มันไกลกันพี่น้องเราก็ ทำการ ยามย่างไปเรื่อยๆครับไปเบิ่งสาวน้อยตกน้ำเราเป็นได นะครับ ออกได้หรือเปล่าเนี่ยห้อยมันกินเหยื่อนะครับ เนี่ยเหยื่อหายพี่น้องเนี่ย หนูกบ
มีวะ
เนี่ยเหยื่อหาย หนูกบประจักษ์ บ่มี
นั่นเนี่ย
มีหลังนึงครับเงียบ โอ้น้ำมันกระจาย
กี่ตัววะ
กบน้อยสองตัวครับ อืมครับ ครับ เนี่ยครับปลาหกเล็กน้อยครับ กระยอนมันหกเลยเหรอป้าครับพี่น้องกบมันกระจายกันไปทั่วครับ เงียบบ่นี่ ไม้กันแบบนี้นะครับ
ได้ปะ
โอ้มันไม่ใช่กบหรอกนี่ เขียดตัวนี้ ตัวเดียว <laughs> น้ำยังหลายอยู่ครับน้ำหลายกบกระจายกันมีน้ำทุกไร่นาครับ เดี๋ยวลองไปเบิ่งต่อครับ โอ้นี่ไม่ถูกกล้วยสาวน้อยตกน้ำเงียบ มีแต่รอยหนู ไม่ถือหรอกครับเนี่ย นี่หลังนึงครับ มีตัวไหม
โอ้โห ตัวใหญ่มาก
ไหน
อือหือ
ตัวใหญ่มากว่าท่านว่า
อือหือ
โอ้โหกบเหลืองเอายาออกให้พี่หน่อย โอ้โหครับเนี่ย กบเงียบไหม สามตัวเลยเนาะ ครับสาวน้อยตกน้ำที่ต้องใส่ต้องแก้ไขครับเพราะว่า เชือกมันเอ็นมันมันอันนั้นครับ ยางเขามันอ่อนมันตกกบมันออกได้แต่หลังนี้มีโตครับพี่น้อง ในกล้วยลวงเอาเด้อระวังมันออกเด้อ
ยากยากยาก
นะครับมีโตอยู่เลยพี่น้องเอาคือเอายากแต่เพราะว่าข้างล่างมันบ่มีอันนั้นครับบ่ได้ใส่ ตะข่ายไว้
เนี่ยเอาอย่างยากดิ
เอายากอ่ะ เราไม่ได้ใส่ตะข่ายไง นะครับ หลังใดที่ ออกก็อย่ายกขึ้นเอาเดี๋ยวออกมุดข้างล่างนะ <laughs>
อ้าวอย่างนี้ยากหรอเนี่ยพี่
เดี๋ยวเนี่ย
ดันอย่างนี้เลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าเอ้ย
<laughs>
เงียบดีกว่านะ
เงียบดีกว่าต้องแก้ไขนะ นี่ครับต้องแก้ไข มันอ่อนแบบนี้ครับ มันนี่มันห้อยลงหลายตัวอยู่ครับแต่มันดันออกได้ มันอยู่เสีย ห้อยลงหลายตัวแล้วมันกระโดดออกได้ไหนตัวดูกบเงียบเป็นไงวะ อืม
จะไปดูไปดูข้างนอกดีครับพี่
<laughs> โอเคโอเค ดูข้างนอกดีกว่านี่บรรยากาศขึ้นครับห้องพักอยู่นี่ครับ อากาศสวยๆครับพี่น้อง นะมาดูเงียบห้องน้ำครับกบพอเดี๋ยวใส่มือนี้พี่น้อง ก็พอได้กินเนาะค่อยเนาะ
โอ้ได้เลยแหละ
ปลาคอก็มีครับนี่ กบเหลืองอยู่ไหนกบเหลืองนี่กบเหลือง นี่ กบเหลืองครับ ถือว่าหมัน เอ๊ะ
เปลี่ยนเลย
เปลี่ยนเลย ไงท้องให้ดูหน่อย อืม กบปีที่แล้วครับกำลังงามครับ อันนี้เขียดเนาะไม่ใช่กบเนาะเขียด
เครียดเลย
เออ ติดเกือบทุกหลังนะครับนี่เขียดเขียดเขียดแล้วต้องแก้ไข อันนี้ไหมครับสำหรับการทดลองใส่บ่คือครับใส่ไปหาหกหลังนี่แหละ ห้อยหลุดหลายหลังอยู่นะครับ เหี่ยหายแต่ว่ากบบ่อยู่ครับ ก็คงจะ ไปเบิกเช็คผลกบกันอีกที่นึงครับอยู่บ้านเดี๋ยวจะ เทให้เบิ่งแล้วครับ
กบครับ
สองโลได้อยู่ครับสองโลครับ เดี๋ยวรอเบิ่ง จะเอาไปผัดเผ็ดให้พี่ให้น้องเบิ่งครับผัดเผ็ดแซ่บๆครับนั่งกินข้าวแซ่บๆ คั่วปลาไหลครับ เจ้าผัดเผ็ดเด้อเจ้า
อืม
อันนี้เป็น นายพรานหนุ่มเด้อนี่
อืม
บ้านสายทอง นายพรานบ้านสายทองนั่นน่ะ เป็นที่โชว์ฝีมือปลาไหลครับอันนี้เป็นไส้เบ็ดครับเมื่อวานผมใส่กบ ปลาไหลงามๆ ผัดแซ่บๆตอนเที่ยงเนาะ
ต้นเทียงมัน
มันขึ้นยุ่งหลายบ่มันขึ้น
โอ้ยเบิดตะคู่มัน
นอนเร็วกว่าหมู่อีกเจ้า
อัน อดเอาปลาไหลแม่ได้เศร้าสามเที่ยวะ <coughs>
ยุ่งในป่าเขาเด้
อืมนี่หลายอย่างครับ
นี่ พริกแห้งข่าตะไคร้เนาะ ข่าตะไคร้แล้วก็
ไข่ใบมะกรูดกระเทียม
อืม นี่คนที่ เมนูเป็นผัด
เกียร์
เมนูหยังมื้อนี้
ผัดเผ็ดปลาไหล
กับกับหยังกบ
ผัดเผ็ดเอียนกับผัดเผ็ดกบ
เออกบเนาะ นี่ นี่ก็เป็นกบครับกับเครื่องปรุงนะครับ นี่เก็บจากหลังสวนครับ ขอ สับจังหน่อยครับเมนูนะครับผัดกบครับมื้อนี้ ผัดปลาไหลครับ คือแห้งแต่
อืมมันต้องใส่น้ำเนาะ
อ๋อ
น้ำไม่ใช่ว่า
มีสูตรหยัง
น้ำมัน น้ำไหมอะ น้ำกินไหม
อืม
ดูเขาดิ
นะเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วบัดนี้ใส่น้ำลงไปแล้วครับ
เออใส่ตู้เหียนก็สิค่อยทายอีก
อืม
เออ ให้เคียงก็มัน รสเข้ม
หลานน้ำเหลียว
อืม อืมเอาขึ้นเบิ่ง อืม โอ้นั่นข้างกันหล่อแล้วเจ้าเนาะหนวดเข้าบาน
เออแซ่บแซ่บ
ขาดยังกะทิบ่
หืม
กะทิใช่บ่
บ่บ่บ่
เออโอเค
ก็ยังไงเดี๋ยวนี้
<laughs> เออ อ่อนจุดไว้ นี่ครับผัดปลาไหล ฝีมือ เชฟหนุ่มเนาะเจ้าเนาะ
เสียบหนุ่มเสียบหนุ่ม
แห่งบ้านสายทอง นี่ถามใหม่ๆดีนะอืมว้า โอเคครับ
เอาแม่ห้างแม่ใหม่กดไลค์นี่เด้อ
เออ วางกัน
จะไปเฮ็ดสู้กินฮอดเฮียนเนาะ
โอ้ยเอนเตอร์เทนดีเลยวะเอาครับต่อไปจะเป็นผัดกบครับ
ให้มันแห้ง จักหน่อย
ต่อไปเป็นเมนูผัดเผ็ดกบครับ
อืม แล้วก็ค่อยผัดเคียงผัดหยัง
โอ้ล้วนให้มันเบิดกินข้าวกันบ่
เออ ย่างกินข้าวกินหยังมันก่อน มันแห้งก่อน
อืม เจียบหนุ่มวางสั้น
ค่อย ผัดน้ำมันใส่กับเครื่องแล้วก็ค่อยเอากบลงอีกเทื่อนึง
อืม ครับ ล้วนแล้วก็ใส่น้ำมันซั่นบ่
อืม ใส่มันเลย
อืมล้วนแล้วใส่น้ำมัน จะได้ซั่นบ่ อืมใส่เครื่องเลย อืมกะเพราลงไป
อืม
สูตรเดียวกันกับปลาไหลเนาะ
สูตรเดียวกัน
โอ้หอม เออเอา ตักเข้าไป ขัวกบด้วยครับบัดนี้ เอาจวด ไปใกล้ๆ โอ้มันจะแซ่บมันจะแซ่บ
อายห่วยๆเลยหอมห่วยๆวะ
นะโอเคครับ ครับ กะเพราปลาไหลครับอันนี้ก็เป็นกบพี่น้องกินข้าวแล้วครับบัดนี้ นี่ครับ ไปกล้วย กินเยอะกินเยอะมืดๆหน่อยครับ นี่ นิ่งกินนิ่งมาหาใส่เบ็ด อันนี้เป็น คนผัดเนาะเป็นไงรสชาติ
โอ้สุดยอด
ยอดเนาะ แฟนชั่น นี่ชันทุจ้าทุจ้าเร็ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเร็วสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
นี่
<laughs> เออ นี่ครับ คลิปนี้ก็คงติดตามหน้าทำนี้ครับ ครับขอบคุณสำหรับการรับชมครับ ฝาก กดติดตามไว้นะครับเป็นกำลังใจนะครับเนาะให้กล้วยลำล่าเลยกล้วยฝากอะไรถึง ทุกคนหน่อยแล้ว
ขอบคุณทุกคนครับที่ดู
อืมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ฝากยัง ฝากยังถึงแม่ห้างปะ <laughs> ฝากให้แม่ห้างมากดติดตามได้ไหมล่ะ
ฝากแม่ห้างกดไลค์กดแชร์กดซับตะไคร้นะเด้อ
เออจากไหนเนี่ยจากบ่าวหนุ่มนะ
จากบ่าวหนุ่ม
อืม บ่าวหนุ่มไอ้นายพันหนุ่มครับ โอเคครับอย่าลืมกดติดตามบ่าวหนุ่มด้วยเด้อไม่ห้องไม่ห้างก็ได้ เออครับ